ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเรามี vision ที่แตกต่างออกไป เพราะว่าเทคโนโลยีและยุคสมัยเนี่ย มันเดินหน้าอยู่ตลอดเวลา
ครับ
แต่เราไม่เพียงพอที่เท่านั้น เรามี attitude vision มุมมองทัศนคติที่เราต้อง adapt ตาม แล้วก็ พัฒนาต่อยอดให้ดียิ่งขึ้นนะครับให้ตอบโจทย์กับลูกค้ามากขึ้น
ครับ
ทั้งนี้เพื่อ ธุรกิจเครื่องเสียง แล้วก็เพื่อวงการเครื่องเสียงให้เติบโตยิ่งขึ้น
ในช่วงประมาณสองทศวรรษที่ผ่านมานะครับในวงการเครื่องเสียงของเมืองไทยเรานะครับถ้าคุณผู้ชมสังเกต ลึกๆนะครับคุณผู้ชมอาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะครับ แน่นอนว่าที่ผมกำลังจะพูดถึงนั้นไม่ใช่เทคโนโลยีของเครื่องเสียงอะไรต่างๆแต่เรากำลังหมายถึงเรื่องของการบริหารของบริษัทผู้จัดจำหน่ายและก็ผู้นำเข้าเครื่องเสียงที่เปลี่ยนผ่านจาก เจเนอเรชันที่หนึ่งมาสู่เจเนอเรชันที่สองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเราจะเห็นว่าหลายๆบริษัทนะมีการเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่นะครับที่เข้ามาบริหารธุรกิจแทน ผู้บริหารรุ่นก่อนนะครับและถ้าเราจะโฟกัสลึกๆอีกทีหนึ่งเราจะเห็นว่าในช่วงเวลานี้นะครับบริษัท Audio Force นะครับมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะที่เป็นที่เขาเรียกว่าสะดุดหูสะดุดตาคนเล่นเครื่องเสียงมากนะครับ Audio Force เนี่ยเป็นบริษัทเก่าแก่นะครับในวงการเครื่องเสียงนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับ พูดถึงว่ามาแรงมากๆนะครับเราจะเห็นว่ามีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่น่าสนใจหลากหลายนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือการบริหารเนี่ยเป็นการบริหารเชิงรุกมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ ไม่ใช่เหตุผลอะไรเลยเป็นเพราะผู้บริหารรุ่นที่สอง ที่ผมจะพูดคุยในวันนี้ก็คือคุณพีนะครับคุณพีนี้ เรียกว่าโตมากับวงการเครื่องเสียงเลยนะครับแล้ววันนี้ผมจะมา เจาะใจคุณพีและกันว่าทำไมนะครับถึง สามารถที่จะ ปั้นบริษัท Audio Force นะครับให้ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับโดยใช้เวลาเพียงไม่นานหลังจากที่เข้ามา รับช่วงต่อจากผู้บริหารรุ่นก่อนนะครับวันนี้นะครับไปพูดคุยกับคุณพีได้เลยครับ สวัสดีครับคุณพี
ครับ
ก็ยินดีต้อนรับนะครับที่มาเป็นแขกผู้คุยในวันนี้นะครับ
ครับ
เห็นกระแสขายแบบไม่หวัดไม่ไหวเลยช่วงนี้ Audio Force นี่ครับแบบแพ็คของส่งกันทุกวันไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Cabasse หรือว่าเป็น Fyne ซีรีส์ใหม่
ครับ
นะครับผมก็เลยอยากจะชวนคุณพีมาพูดคุยกันนะเพราะว่า
ครับ
ทุกทีทุกทีที่เจอกันอ่ะเราก็ไม่ค่อยได้คุยเรื่องตัวตนเท่าไหร่เนาะเราจะคุยเรื่อง
อา
Product ต่างๆ วันนี้ก็เลยอยากจะชวนคุณพีมาแนะนำตัวเองว่าเป็นใครยังไงนะครับ ถึงมาเป็นผู้บริหาร gen ที่ สอง ของ Audio Force ได้เพราะ Audio Force เนี่ยดังโด่งดังมากนะครับ เป็นผู้นำเข้าเครื่องเสียง
ขอบคุณครับ
high-end มานานละนะเราอยู่วงการก็ก็รู้จักกันมานะทีนี้เนี่ยก็เลยอ่ะในฐานะที่เป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ก็เลยจะชวนมาแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักกันอีกทีนั้นก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนเลยครับว่าคุณพีคือใคร
ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะครับ
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะมีหลายๆคนนะครับที่รู้จักผมแล้ว
อือฮึ ครับ
นะครับ หรือว่าหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นกันมาก่อนนะครับ
อืม
แต่ว่าอาจจะยังไม่รู้จักกันก็มี
ครับ
นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมแนะนำตัวเองก่อนอีกทีนะครับ
ครับอือฮึ
ผมชื่อพีนะครับ
ครับ
ตอนนี้ผมก็เรียกว่าได้ว่าเป็น generation ใหม่ของ Audio Force นะครับ
ครับ
เราเข้ามาบริหาร Audio Force เนี่ยด้วย vision ใหม่
อืม
นะครับ เรามาจากเติบโตมาจากเครื่องเสียงเลยแล้วก็เรามี
ครับ
passion ทางด้านนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ต้องบอกว่าโชคดีมาก
อือฮึ ครับ
นะครับที่ได้มีโอกาสเนี่ยได้คลุกคลีกับเครื่องเสียงมาตั้งแต่เด็กนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงสามารถมาบริหาร Audio Force ใน generation ใหม่นี้ได้นะครับ
คือพูดแบบบ้านๆก็คือแบบมันอยู่ในสายเลือดนะ
มันอยู่ในสายเลือดทำนองนั้น
<laughs> เครื่องเสียงเสียงเพลงอยู่ในสายเลือดอะโตมากับมันเลยนะทีนี้พอมารับไม้ต่อมันก็เลยไม่ใช่เป็นอะไรยากอย่างที่บอกว่าพอมันเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เป็น passion แล้วทุกอย่างมันก็ง่ายหมดอ่ะทีนี้เนี่ยอยาก
อือฮึ
ถามนิดนึงว่าปรัชญานะครับหรือว่าทัศนคติหรือเรื่องของการบริหารการจัดการของ Audio Force ยังไงครับถึงประสบความสำเร็จนะครับ
สำหรับ Audio Force นะครับเราทำธุรกิจมาอย่างยาวนาน
ครับ
เป็นเวลานานมากกว่า สามสิบห้า ปี
ครับ
นะครับ ทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบันในยุคนี้เลยนะครับ หรือที่เราเรียกว่าครึ่งค่อนชีวิตของมนุษย์เลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ
อืมใช่ใช่ ครับ
ทางด้านเครื่องเสียงนะครับ
อืม
เราเป็นบริษัทชั้นนำทางด้านเครื่องเสียง high-end
ครับ
ที่นำเข้าเครื่องเสียงมาให้นักเล่นเครื่องเสียงในไทยได้เล่นกันอย่างหลากหลาย
ฮะ
แล้วก็ทำมานานตรงนี้จะเป็นประวัติ
ครับ อืมอืม
history อันยาวนานที่ทำให้ลูกค้าเราเนี่ย
อืม
รับรู้เข้าใจแล้วก็อุดหนุนกันอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ
ทีนี้เนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างครับที่ทำให้ Audio Force อยู่มานานแล้วก็ประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้นะครับมันมีแบบ
อือ ครับ ครับ
จุดไหนอะไรยังไงบ้างคุณพีช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
อือ ครับ จริงคำถามนี้เป็นคำถามที่กว้างมากเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะ
<laughs>
scope ออกมาเป็นประมาณสัก
ครับ
สาม ข้อแล้วกันเพราะว่าถ้าผมพูดยาวกว่านี้เกรงว่าเดี๋ยวเราจะพูดกัน
อืมอืม ไม่หมด
ยาวทั้งวันเลย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
นะครับ หลักๆเลยนะครับ ข้อหนึ่งเนี่ยก็คือเรา
อืม
แน่นอนอยู่แล้วทุกคนรู้กันว่าเรื่องบริการหลังการขาย
ครับ
customer service นะครับ จริงๆ ไม่ใช่เฉพาะหลังการขายนะครับ
ครับ
ทุกช่วงการขายเลยก่อนการขาย
อืม
ช่วงการขายแล้วก็หลังการขายตรงนี้เป็นอะไรที่ผมแล้วก็ทีมงาน
ครับ
Audio Force เราทุกคนเนี่ย
อืม
โฟกัสแล้วก็พิถีพิถันกับมันมากๆ เพราะว่าเรา เข้าใจลูกค้านะครับ
ครับ
ถ้าเราคิดกลับกันนะครับคุณปริศนะครับ
อืม ครับ
เราถ้าเราเป็นผู้ซื้อเนี่ยเราย่อมต้องการ good service อยู่แล้ว
อืมใช่
เป็นเรื่องปกติเราจะไปซื้อของชิ้นหนึ่งเนี่ยเรื่อง service นี่สำคัญมาก
ครับ
นะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยเครื่องเสียงนะครับ ไม่ได้ซื้อทีเดียว
อืม
บางคนซื้อครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่หรือมากกว่า
ครับ
สิบ ครั้งเป็นด้วยกันนะครับ
ครับ
บางท่านเนี่ยยาวนานกันมากกว่า สิบ ปีเลยก็มี
อืมอืมครับครับฮะ
นะครับและที่ผมพูดอยู่ตอนนี้
ฮะ
มันอาจจะหมายถึงลูกค้าเพียงคนเดียว
คนเดียวอืม
นะครับแต่ว่าเรามีลูกค้าที่หลากหลายกว่านั้นเพราะฉะนั้นเรื่อง
ครับ อืมอืม
customer service นี่คือเราโฟกัสเรื่องนี้เลยนะครับ
ครับ ครับ
ข้อที่ สอง ก็คือเราเนี่ยมีความเป็น product specialist
อืมอืมครับ
นะครับ แต่คำนี้หลายท่านอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยเราแค่เข้าใจเราแค่ รู้ลึกกับสินค้านั้น เราแค่เชี่ยวชาญนั้นแต่จริงๆมันมีอะไรมากกว่านั้น
อืม อืมอืม ครับ
นะครับ เราลงลึก deep detail ยิ่งกว่านั้น
อืม
คำว่า product specialist สำหรับ Audio Force เนี่ย
ครับ
เราหมายถึงว่า เราสามารถตกผลึก
อืม
และความเข้าใจในสินค้านั้นๆ
ครับ
ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถดึงศักยภาพสูงสุด
อืม
ของสินค้าตัวนั้น
ครับ
ออกมาตอบสนองให้กับ
อืม
ลูกค้าทุกคนได้
ครับ
นะครับ นั่นหมายความว่าเเราเข้าใจมัน
อืม
เราเข้าใจ way
ครับ
ที่จะนำเสนอให้ลูกค้านะครับ
ใช่ใช่
เป็นมากกว่าที่เราเพียงแต่เข้าใจเชิงเทคนิค นะครับแต่เราเข้าใจเชิงปรัชญาของมัน
อืม อืมอืมอืม
ว่าทำไงเนี่ยถึงจะทำให้ลูกค้าเนี่ย ตอบโจทย์มากที่สุดสำหรับสินค้านั้นๆ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าเครื่องเสียงเนี่ยจะเป็นแบรนด์ไหนในโลกก็ตามเนี่ย Audio Force สามารถทำได้หมด
อืม
เพราะว่าเรามีความเป็น Audio Specialist
ครับ
นะครับหมายความว่าถ้าแบรนด์ไหนไม่ผ่านไม่ดีนะเราก็จะปล่อยไปนะครับส่วนเราก็จะชูในจุดที่สินค้าแต่ละตัวเนี่ย
ครับ อืม
มีข้อดีอยู่แล้วดึงมันออกมาให้สุด
ครับ
นะครับแล้วก็นำเสนอกับลูกค้า
อืม
ตรงนี้นะครับเป็นข้อแตกต่างที่ทำให้ลูกค้าเนี่ย ชื่นชอบ
ครับ
นะครับส่วนข้อที่สามเนี่ยก็คือ เอ่อเราสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้นะครับ
อืม
คำว่าตอบโจทย์ลูกค้าได้เนี่ยมันหมายถึงในอีกเชิงหนึ่งก็คือเราสามารถแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้
ครับ อืม
นะครับเปรียบเสมือนเนี่ยเราเป็นแพทย์ทางด้านเครื่องเสียง
อืม
คนหนึ่งนะครับที่จะคอยเอ่อสอบถาม
ครับ
วินิจฉัยเจาะใจลูกค้านะครับถึงความต้องการที่แท้จริง
อืม อืม ครับ
ลูกค้าทุกคนน่ะที่เข้ามาที่ร้าน Audio Force หรือ
ครับ
ที่ Audio Force นะครับ
อืม
ล้วนแต่มีความต้องการมีโจทย์มาอยู่แล้ว
อืมใช่ใช่
นะครับหรือว่ามีปัญหาจุดๆหนึ่งแต่ว่าปัญหาในเชิงคำนี้ครับมันไม่ได้ใช่ว่าเป็นปัญหาที่ไม่ดีนะ
ครับ อืมอืม
มันเป็นแค่ปัญหาที่ลูกค้าเนี่ยต้องการแก้ปัญหาในจุดจุดนี้ได้อย่างเช่นลูกค้าคนหนึ่งนะครับมีชุดเครื่องเสียงอยู่แล้วชุดหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาเกิดเบื่อขึ้นมา
อืม
ไม่ประทับใจเหมือนวันแรกที่ซื้อ
ครับ
ทีนี้เขาก็เข้ามาดูเครื่องเสียงแล้วก็หาว่า มันจะมีตัวไหนที่พอจะตอบโจทย์เขาได้นะครับที่เราก็ทีมงานเราหรือว่า
อืมอืม
ทีมงานของ Audio Force เนี่ย เราจะเริ่มวินิจฉัยเลยเราเริ่มสอบถามพูดคุยกับลูกค้า
ครับ ครับ
เรียกว่าเราไม่ได้เน้นแต่มีสินค้าตัวไหนแล้วก็ present อย่างเดียว
ครับ
นะครับเราถามความต้องการของลูกค้า
อืม
ตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้
ครับ
ซึ่งถ้าเราตอบโจทย์และแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้เนี่ย
อืม
ลูกค้าเนี่ยจะเชื่อมั่นในเรา
ครับ
นะครับจะทำให้เกิดเป็น long term relationship ได้นะครับ
อืม ธุรกิจเครื่องเสียงเนี่ยหนึ่งปราบเซียนนะเพราะว่าเป็นเป็นธุรกิจที่เอ่อเกี่ยวข้องกับความชอบและรสนิยมของของคนฟังเพลงอ่ะ
อืมอืม อืม อืมอืม
ทีนี้เนี่ยคุณพีอ่ะเอ่อบริหารจัดการยังไงที่จะทำให้ลูกค้าทุกคนอ่ะ
อืม
มีความพึงพอใจตรงเนี้ยครับ
ครับผมเห็นด้วยกับคุณปริศนะเลยนะว่าธุรกิจเครื่องเสียงเนี่ยเป็นธุรกิจที่ท้าทาย
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าผมเนี่ยและทีมงาน Audio Force เนี่ยเราขับเคลื่อนด้วย passion นะครับแต่คำว่า
อืม
passion ของผมนะครับ
ครับ
มันไม่ได้ เป็นสื่อความหมายว่าเราแค่มีใจรัก
ครับ
หรือเราหลงไหล
อืม
ในเครื่องเสียงเพียงอย่างเดียว
ครับ
นะครับเราเนี่ยมีทั้งความหลงไหลในเครื่องเสียงถูกต้องแล้วเรามีข้อนี้แต่อีกข้อหนึ่งที่เรามีเนี่ยก็คือว่า
ครับ
เรามีความสุขเรามีความประทับใจที่ได้พูดคุยกับลูกค้าได้แชร์ไอเดียกันได้รู้จักกัน
ครับ ครับ อืม
นะครับ พอเราได้คุยได้พูดเจออย่างเงี้ยครับมันได้แชร์สิ่งดีๆเข้าหากันนะครับเหมือนกับเรามีสิ่งดีๆเนี่ยเราก็แชร์ให้กัน
ใช่ใช่
ทุกวันนี้เนี่ยผม แล้วก็ทีมงาน Audio Force เนี่ยเรากับลูกค้านะครับเราเปรียบเสมือนเพื่อน
อ่าใช่ใช่กำลังจะบอกใช่ครับอืม
กันเลยด้วยซ้ำไป นะครับส่วนเรื่อง passion ทางด้านเครื่องเสียงเนี่ยต้องบอกว่าผมมีอยู่แล้ว เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าโชคดี
ครับ อืม
ว่าตอนเด็กเนี่ยเราได้คลุกคลีกับเครื่องเสียงมาตั้งแต่เด็กเครื่องเสียงระดับ
ครับ
high-end นะครับ
ฮะ
จากปกติที่เมื่อก่อนนะครับเราฟังเพลงเพราะอยู่แล้วเนี่ย
ครับครับ
แต่พอถ้าเราได้มาสัมผัสกับเครื่องเสียงดีๆเนี่ย เราสัมผัสได้เลย
อืม
ว่าเครื่องเสียงดีๆเนี่ยสามารถถ่ายทอด ความเป็นดนตรี
ครับ
เฉิดฉายออกมาเลยนะครับมันโอ้โหเรียกว่าไร้คำบรรยายเลยเพราะว่าเสียงที่เราได้ยินนี่คือมันสมจริงมากๆมันเสมือนกับเราเนี่ยไปนั่งอยู่ใน
อืมอืมอืม ครับ อืม
concert hall นั้นจริงเลยและเป็น
อืม
วี ไอ พี concert hall ด้วยเปรียบเสมือนอย่างนี้นะครับให้เห็นภาพ
ครับ
มันเหมือนกับว่าศิลปินเนี่ยมาเล่นอยู่ตรงหน้าเราจริง
อืม
นี่คือความพิเศษของเครื่องเสียง
ครับ
high-end นะครับเรื่อง passion เนี่ย
ครับ
เราเลยอยากแชร์ต่อ
อืมอืม
นะครับให้ลูกค้าเนี่ยทุกคนเนี่ยได้ซึมซับมันด้วยเพราะมันเป็น
อืม
entertainment เป็นความรู้สึกที่แบบ special
ครับ
นะครับประทับใจมากนะครับ
ข้อนี้ข้อนี้ผมเห็นว่ามันเป็นข้อดีแล้วก็เป็น
อ่า
ทัศนคติที่ดีนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจเครื่องเสียงนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอถึงถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยจากลูกค้าก็จะกลายเป็นเพื่อนนะมีความไว้วางใจกัน
ครับ อ่า อ่า ครับผม
นะฮะเราสามารถที่จะรู้ใจเขาว่าเขาต้องการอะไร
รู้ใจสำคัญมากครับเห็นด้วย
อ่าใช่ไหมเขาต้องการอะไรแล้วก็เขาก็ไว้วางใจเราได้ว่าเมื่อถึงเวลาที่เขาต้องการเนี่ยมีปัญหาอย่างเงี้ยเขาต้องการที่ปรึกษาที่ดีแล้วก็สามารถให้คำปรึกษาเขาได้อันเนี้ยเยี่ยมครับโอเคทีนี้โอเคเนี่ยมันก็จะลิงก์ไปที่คำถามต่อไปละทีนี้การที่จะ
ครับ ใช่ ครับ อ่า ครับ <laughs> ครับ โอเค
มาเป็นลูกค้าของ Audio Force เนี่ยจะได้อะไรกลับไปอืม
อืม อันนี้ต้องบอกก่อนเลยครับว่าท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่และยังไม่ได้เป็นลูกค้ากันนะผมก็อยากจะเชิญชวนให้มาเป็นลูกค้ากัน
ครับ อืม ครับ อือฮึ
เพราะว่าเรา treat ลูกค้าทุกคนเนี่ยเป็นเหมือน
ครับ
วี ไอ พี customer ทุกคนเลย
อืมฮะฮะ
นะครับไม่ได้เพียงแต่ว่าท่านใดที่ซื้อเยอะหรือซื้อน้อยไม่ได้เกี่ยวกับปริมาณเงิน
ครับ ครับ
ซื้อเยอะซื้อน้อยนะครับแต่ว่าเราพยายามที่จะ
ครับ
treat ลูกค้าเนี่ยให้เหมือนกันทุกท่านถ้าเป็นเรื่องของความพิเศษเนี่ยที่ลูกค้า
ครับ
Audio Force จะได้รับนะครับผมคิดว่าหลักๆเนี่ย เรามีอยู่สี่ข้อด้วยกัน
ครับ
นะครับหนึ่งก็คือคุณจะได้สัมผัสกับสินค้าที่ดี
อืม
สินค้าเครื่องเสียงที่ดี
ครับ
มีเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำ
อือฮึ
แล้วก็มีความทันสมัย
ครับ
นะครับเน้น product ที่ดีนะครับสองก็คือเรา ดูรากฐาน
อืม
ของเรื่องการดีไซน์
ครับ
การผลิต
อือฮึ
สินค้าที่ลูกค้าเนี่ยจะได้สัมผัสกับมัน
ครับ
นะครับจะเป็นสินค้าที่มีมาตรฐานเน้นดีไซน์มี
ครับ
ประวัติการสร้างการ
อืมอืมอืม
crafted อะไรเงี้ย
ครับครับ
คือให้ดีที่สุดนะครับข้อสามก็คือสินค้าที่ดีเนี่ยไม่พอนะครับ
อืม
ต้องมีราคาดีด้วย
ครับ
นะครับสินค้าที่ดีต้องมีราคาดีนะครับที่
อืมอืม
Audio Force เนี่ยเราสรรหาสินค้าที่ดีแล้วก็ทำราคาพิเศษ
ครับ อืม
แต่ทีนี้เนี่ยสินค้าที่ของ Audio Force นะครับลูกค้าจะได้สัมผัสกับคำว่ามันคุ้มค่ามากๆนะครับเพราะว่ามันคุ้มค่าเกินระดับราคา
ครับ อืม อืมอืม
นะครับเพราะนั้นเนี่ยมันถึงลากไปที่ข้อสี่ก็คือลูกค้าเนี่ย
ครับ
จะมีความภาคภูมิใจ ในการครอบครองสินค้าของ Audio Force มากๆ นั่นหมายถึงว่าสินค้าเราเนี่ยมีความคุ้มค่าไม่พอ ยังต้องมีชื่อเสียง มีประวัติ มี history มี positioning ที่มีความชื่นชม
ครับ
แล้วเป็นอะไรที่แบบลูกค้าเนี่ยถ้าได้ครอบครองมัน หรือว่าเป็นเจ้าของมันเนี่ย
ภาคภูมิใจชื่นใจ
จะรู้สึกภาคภูมิใจ
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
อ่า
จริงๆอะเห็นด้วยเพราะว่าแบรนด์แต่ละแบรนด์ที่ทาง
ครับ
Audio Force ถืออยู่นี่ไม่ธรรมดาอ่ะ
ครับ
ต่อไปเลยครับตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยฮอตมากๆเลยมีอะไรบ้าง
ตอนนี้หลักๆนะครับ ทาง Audio Force เนี่ยไม่เคยที่จะหยุดยั้งในการสรรหาสินค้าที่ดีมาเรื่อยๆ
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็เราจะเน้นกับคำว่าโฟกัสนะครับ คือเราเนี่ยไม่ได้สักแต่ว่าจะเอาแบรนด์เข้ามาเยอะๆนะครับ แต่ว่าเราเน้นแบรนด์ที่ไม่มากจนเกินไป แล้วก็เราโฟกัสกับมัน
ครับ อืม
ที่จะทำยังไงก็ได้ให้ผลิตภัณฑ์นี้เข้าถึงลูกค้าแบบที่มีโฟกัสนะครับ
ครับ
คือลูกค้าเนี่ยสามารถ response ได้กับสินค้าดีๆ ที่เราคัดสรรมานะครับ
ครับ
ทีนี้แบรนด์หลักๆที่เรามีนะครับตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าคุณปริศนะเนี่ย
อืม ครับ
แบรนด์แรกที่ผมพูดถึงก่อนเลยก็คือ Cabasse นะ
Cabasse อ่า
แบรนด์ดังจากฝรั่งเศส
ครับ
ต้องชื่นชมผู้ผลิตมากๆ เขาเป็นคนเก่งมากๆ องค์กรนี้มี history มามากกว่า เจ็ดสิบ ปี เป้าหมายคืออย่างเดียว ทำยังไงก็ได้ให้ลำโพง Active เนี่ยมีเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำที่สุด ทำยังไงก็ได้ให้ลำโพง Active เนี่ยมีภาค amp มีภาค DAC หรือเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยให้ดีที่สุด เพราะนั้นตัวนี้เนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็น Cabasse รุ่น The Pearl Agoya
อืม
นะครับ เป็นลำโพง Active Streaming หรือที่หลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นกับคำว่า
ครับ
Active Wireless
อืม
นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเน้นเป็นลำโพง Active High Resolution Streaming
ครับอืม
ที่มีความพิเศษคำนึงถึงว่ายังออกแบบมายังไงก็ได้
ครับ
ให้มีคุณภาพเสียงเนี่ยที่ก้าวล้ำที่สุด
อืม
แล้วก็เน้นของการดีไซน์
ครับ
ที่มีความ iconic
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเราจะเห็นถึงความ differentiate ของมันแตกต่างออกไป
คือมันจะมีแบบเอกลักษณ์ที่มันโดดเด่น
ใช่ครับ
เห็นปุ๊บอู้อ๋อนี่คือ Cabasse นะ
ใช่ครับ นี่แค่รุ่น The Pearl Goya นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเพราะฉะนั้นรุ่นเรือธงของเขาเนี่ยเป็นรุ่นที่สูงขึ้นอีก
ครับ อืม
ตัวท็อปของเขาเนี่ยแปดล้านบาท
โอ้ครับผม
โอ้โห ถือว่า super high-end นะครับ
ครับผมฮะ
ครับ ส่วนแบรนด์ถัดมาเนี่ยก็คือแบรนด์ Fyne Audio
ไฟเดออ่าครับ
ที่ คุณปริศนะเนี่ยชื่นชอบ
ใช่ใช่
แล้วก็เคยไลฟ์ไปล่าสุด
ใช่ครับ
นะครับ ที่มาแรงที่สุดตอนนี้ก็คือรุ่น Fyne Vintage
วินเทจครับ
นะครับที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Tannoy
ครับ
นะครับ จุดเด่นของแบรนด์ Fyne Audio เนี่ยคือตอบโจทย์ทุก price range เลยนะครับมีทุกระดับราคาแล้วก็ดีที่สุดในทุกระดับราคาเลย
ครับ อืม ครับ
เป็นลำโพง high-end
อืม
นะครับที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีถึงกันหมด
ครับ
แต่นี้รุ่นพิเศษรุ่น top top ขึ้นไปเนี่ยเราก็มีความพิถีพิถันของการดีไซน์การออกแบบเทคโนโลยียิ่งขึ้น
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแบรนด์ Fyne Audio เนี่ยจะตอบโจทย์ high-end
ครับ
แล้วในตอนนี้นะครับตอบโจทย์สำหรับสาวกวินเทจด้วยเพราะว่าออก
อืมใช่ใช่
Fyne Vintage มาที่พัฒนาต่อยอดจาก Tannoy Classic ในอดีตอ่าครับเพราะฉะนั้นเป็นแบรนด์ที่ผมแนะนำทุกคน
ใช่ใช่อืมครับผม น่าสนใจมากๆใช่ตัวนี้ฮอตฮอตทีเดียว
อ่าครับ ใช่ครับ
นะครับ
ต่อมาก็คือลำโพง PMC ครับ
ครับ
อ่าลำโพงตัวนี้เนี่ย นักเล่นระดับ high-end เนี่ยจะชื่นชอบเพราะให้เสียงที่สมจริง
อ่าครับ อืม
เหมือนดนตรีสดๆนะครับเป็นลำโพง
ครับครับ
high-end ที่ยอดนิยมที่สุดในยุโรปเลย PMC
อืมครับ
นะครับออกแบบโดยอ้างอิงจาก Studio Monitor ให้เสียงสมจริงที่สุด
ใช่ใช่ใช่อืมครับ
อ่าต่อมาก็คือตัวของ Chord
อืมนะฮะ
นะครับ Chord ตอนนี้กระแสแรงที่สุดก็คือ เรื่อง DAC
ครับ
แล้วก็ Headphone Amp
อืม
นะครับซึ่ง Mojo สอง ที่ออกมาใหม่เนี่ยตอบโจทย์มากๆ
ครับ
ตอบโจทย์ลูกค้ามากนะครับเรามียอดสั่งซื้อสั่งจองที่เยอะมากนะครับทีนี้มันไม่ได้ตอบโจทย์แค่
อืม อืมครับฮะ
DAC หรือ Headphone มันยังมีเครื่องเสียง
ครับ
Preamp Power Amp
อ๋อใช่ใช่
ที่ดังมากๆนะครับเป็นระดับ
ใช่ครับใช่
Super High End และมีความ Iconic Design
ครับใช่ฮะ
นะครับต่อมาก็คือ Cyrus นะครับเครื่องเสียงที่เป็นตำนานของอังกฤษ
อ่าใช่ ครับ
นะครับอันนี้คุณปริศนะรู้ใช่ไหมครับรู้จัก
รู้จักโอ้คือเริ่มเข้าวงการเครื่องเสียงมาก็ได้ยินชื่อไซรัสแล้วครับ
ครับ ครับ เพราะว่าเป็นตำนาน
ใช่ครับ
เครื่องเสียงระดับท็อปของโลกตัวหนึ่งเลย
ครับนะฮะ
หน้าจอเขียวครับที่เคยเห็นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันออกรุ่นใหม่มา
ครับใช่ใช่
สอง ซีรีส์แล้วรุ่น
ครับ
เอ็กซ์ อาร์ กับรุ่น Classic Amp Classic Pre เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่พัฒนาต่อยอดใหม่ล่าสุดเพราะฉะนั้นคนที่เป็นสาวกตำนานเครื่องเสียง
อืม อืมฮึ ครับ
Cyrus เนี่ย ต้องลองรุ่น flagship ใหม่
ต้อง follow ให้ได้
อ่าครับ ใช่ครับ สุดท้ายเนี่ยก็คือแบรนด์
<laughs> ครับ
Audience
อ๋อเดี๋ยวอ๋ออ่าโอเคโอเค
อ่าครับที่โด่งดังในเรื่องของเส้นสาย
พวกสายใช่ครับ
แล้วก็ระบบไฟเครื่องกรองไฟ
ครับ ครับ
นะครับกวาดรางวัลมาเยอะมากที่สุดในอเมริกาเลยนะครับเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับเรื่องเครื่องกรองไฟ
ใช่ใช่ใช่ อ่าฮะ
แล้วก็สายลำโพงสายสัญญาณ สายไฟทุกอย่าง
อันนี้คือ
อ่าครับ
Audio นี่เห็นผลชัดมากเวลาใช้งาน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เคยทดสอบนะครับ
ใช่ฮะนานแล้วก็
ครับ
คือแบบมันมันเป็นแบรนด์ที่เราเรียกว่าไว้วางใจได้อะในในเรื่องของการส่งสัญญาณในเรื่องของการกำจัด
<laughs> ครับ
noise
ใช่ เป็นเรียกว่าเป็น
ในระบบไฟ
Pure Engineering Company ใช่ครับ
ครับครับอืมใช่ครับแต่ละแบรนด์นี่ก็คือแบบอย่างที่คุณพีบอกว่าใครได้ครอบครองแบรนด์เหล่านี้แบบเชื่อใจได้เลยนะฮะคุ้มค่าทั้งราคาแล้วก็ภาคภูมิใจที่ได้เป็นเจ้าของ
ครับ คุ้มค่า มีชื่อเสียงแล้วก็บริการอย่างดีด้วย
ใช่
Audio Force นะครับ
Audioforce อ่าโอเคครับแล้วช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยช่วงโควิด สิบเก้า สองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยทาง Audio Force เป็นยังไงบ้างครับบริหารจัดการในเรื่องของเอ่อการตลาดยังไงครับ
สำหรับช่วงโควิดนะครับ ตอนแรกเราก็มีความกังวลเหมือนกันครับคุณปริศนะว่า
อืมครับ
อืม กระแสโควิดเนี่ยทำให้ลูกค้าเนี่ยลดลงไหม
อืม
กำลังซื้อเนี่ยจะลดลงไหมแต่กลับกันเลยครับ
ครับ อืม
กราฟเรากลับสวนทางนะครับ
อืม
ขึ้น
ครับ
เพราะว่าน่าจะเป็นหลากหลายปัจจัยนะครับ
ครับ
ปัจจัยแรกก็คือ Home Entertainment เนี่ยยังไงก็ไปได้ในช่วงโควิด เพราะว่าลูกค้าเนี่ยอยู่บ้าน
อ่า อยู่บ้านใช่
ได้เสพเครื่องเสียงมีเวลามากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยยังสามารถตัดสินใจง่ายๆขึ้นด้วย
ครับ อืม ครับอืมใช่
ลูกค้าเนี่ยกลับสั่งซื้อออนไลน์กันเข้ามาเยอะเลยนะ
เออ
สั่งซื้อออนไลน์กันเยอะเลยแล้วก็เรามีโซเชียลมีเดียที่ตอบรับเนี่ย
อืม ครับ อืมใช่ใช่ใช่
ทุกช่องทาง นะครับ มากกว่านี้เนี่ยก็คือ สินค้าที่ดีกับการบริการที่ดีของเราเนี่ยก็ยังคงเป็นอะไรที่เรายึดถือในการทำธุรกิจนะครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโควิดเนี่ย เออถามว่ากระทบกับเราไหม ไม่กระทบเลยครับกับหนำซับเนี่ยยังแสดงว่าลูกค้าที่ตั้งใจมาที่ร้านเราช่วงโควิดเนี่ย
ไม่กระทบอืม อืม ครับ
คือลูกค้าที่มาซื้อเลย
ครับอืม
นะครับ เพราะว่าเขาอุตส่าห์ตั้งใจมานะครับ
ครับ
เป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใจลูกค้ามากยิ่งขึ้นแล้วก็มียอดขายที่เยอะขึ้นกว่าปกตินะครับ
มากขึ้นใช่ไหม ครับผมอืมตอนเนี้ยเริ่ม เข้าใจ ความคิดของคุณพีแล้วก็ตัวตนของคุณพีในการที่จะนำพา Audio Force ให้แบบประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นเนาะ
ครับ
ถือเป็นคนรุ่นใหม่จริงๆเพราะวิธีคิดอะไรต่างๆเนี่ยเออถือว่าใช้ได้เลยแหละมี passion นะครับ
ครับ
คลุกคลีชอบดูหนังฟังเพลงแล้วก็เข้าใจผู้ เล่นเครื่องเสียงจริงๆนะ
ครับ ใช่ครับ
อ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะจบพูดคุยกันในวันนี้อยากให้คุณพีฝากอะไรถึงคุณผู้ชมคลิปนี้เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Product หรือว่าตัวตนของ
ครับ
Audio Audio Force ด้วยในอนาคตครับ
อ่าฮะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณนะครับ
ครับ เนี่ย
ขอบคุณที่ทางลูกค้าเนี่ย
ครับ
คอยสนับสนุนเราตลอดนะครับขอบคุณท่านที่ชมขอบคุณทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นทางคุณปริศนะ
อืม ครับ ครับ
หรือว่าทางสื่อ Audiophile Videophile ที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์
ครับ ครับ
นะครับผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเรามี vision ที่แตกต่างออกไปเพราะว่าเทคโนโลยีและยุคสมัยเนี่ย
ครับ อืม
มันเดินหน้าอยู่ตลอดเวลา
ครับ
แต่เราไม่เพียงพอที่เท่านั้น
อืม
เรามี attitude vision มุมมองทัศนคติที่เราต้อง
ครับ
adapt ตาม
อืม
แล้วก็ พัฒนาต่อยอดให้ดียิ่งขึ้นนะครับให้ตอบโจทย์กับลูกค้ามากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับสำหรับ Audio Force เนี่ยยังไงเราก็ยังคงยึดถือเรื่องการบริการลูกค้าสินค้าดีๆนะครับและเรา
อืม
สัญญาครับว่าทีมงานเราเนี่ยและผมนะครับจะไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาเรื่อยๆสรรหาสินค้าดีๆนะครับพร้อมกับการบริการดีๆนะครับ
ครับ ครับ
พร้อมกับความเข้าใจลูกค้าในทุกมุมมองนะครับ
อืม
ตรงจุดนี้ครับ เราจะตั้งใจทำมันต่อไปเรื่อยๆนะครับทั้งนี้เพื่อ
ครับ
ธุรกิจเครื่องเสียงแล้วก็เพื่อวงการเครื่องเสียงให้เติบโตยิ่งขึ้นซึ่ง Audio Force เนี่ย เราก็ยังขอสัญญาว่าเราจะไม่หยุดสรรหาสินค้าดีๆ
ครับ
นะครับพร้อมกับการบริการดีๆราคาพิเศษนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือความเข้าใจลูกค้า
อืม
นะครับ ต้องตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้ตรงจุดนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเราจะไม่หยุดยั้งในจุดนี้นะครับแล้วก็ตั้งใจที่จะทำให้ทั้งธุรกิจเครื่องเสียงเนี่ยเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นแล้วก็ให้วงการเครื่องเสียงให้คนหน้าใหม่ให้คนลูกค้าหน้าใหม่หรือทุกรายเลยนะครับที่เข้ามาเล่นเครื่องเสียงเนี่ย
ครับ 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 อืม ครับ
ให้ตลาดวงการเนี่ยมันเติบโตยิ่งขึ้น
อืม
ตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าคนเล่นหน้าใหม่ยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ อืม
ธุรกิจเครื่องเสียงก็จะก้าวหน้ายิ่งขึ้นเป็นทั้งผลลัพธ์ที่ดีนะครับ
อืมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็เป็นทัศนคติที่ดีนะครับสำหรับผู้บริหารเครื่องเสียงยุคใหม่อย่างคุณพีนะก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็
ครับ ครับ ขอบคุณครับยินดีครับ
ทำให้ Audio Force ก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสหน้าเราคงได้คุยกันอีกครับผม
ครับ ครับ
นะฮะวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ